今天我们来学中文
เรียนจีนมันยากนะ
数字一แปลว่า
ถ้าเรียนคนเดียว
二แปลว่าสอง
จะพูดได้ทันหรือเปล่า
三แปลว่าสาม
ใครอะ
เราคือเจ้าสัวสอนภาษาที่ให้คุณมากกว่าภาษาค่ะ
แล้วไงอะ
เพราะเรายังสอนในเรื่องของธุรกิจจีน พร้อมยังการันตีสอนภาษาจีนให้คุณเป็นไวภายใน 30 ชั่วโมง อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกท้อ คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ เราจะอยู่เคียงข้างคุณและสู้ไปกับคุณเราเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ ไปค่ะ ไปให้สุดค่ะ อย่าไปท้อค่ะ เราพร้อมที่จะพาคุณไปสู่ฝั่งฝัน คุณอาจไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แต่อยากให้คุณเปิดใจและเชื่อมั่นในเจ้าสัวสอนภาษาค่ะ
很好，榴莲是火，是清迈的最大。
救星。
เจ้าสัวสอนภาษาเรามีทั้งครูคนจีนและคนไทยประสบการณ์กว่า 5 ปี คอร์สออนไลน์อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ เน้นสนทนาเป็นไวใน 30 ชั่วโมง เน้นคำศัพท์เฉพาะธุรกิจคุณ